วันนี้นะการดูคนผมอยากได้การเมืองหน้าใหม่ๆที่มีความคิดมีอุดมการณ์ใหม่ๆมีผลงานบ้างและผมไม่ต้องการให้มีการจำกัดนักการเมืองด้วย ผมต้องการให้นักการเมืองมาจากทุกสาขาอาชีพไม่มีข้อห้ามในการที่มาทำงานการเมืองมึงจะเป็นอาชีพอะไรก็ได้แต่ไม่ใช่ว่าอันนั้นก็ห้ามนี่ก็ห้ามสรุปพวกนี้ก็คือในเมื่อมันเป็นอาชีพเขาจะไปบังคับให้เขาขายหุ้นโอนหุ้นมันไม่ได้ไอ้เหี้ยมึงต้องการนักการเมืองที่เป็นโจรใช่ไหมมึงต้องการคนที่เป็นโจรใช่ไหมใครๆก็รู้ว่าคุณอนุทินเป็นเจ้าของชิโนไทยใครๆก็รู้นี่ในทางพฤตินัยแต่ในทางนิตินัยคุณอนุทินไม่ได้มีหุ้นในนั้นแล้วเห็นไหมครับแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรครับผมต้องการสภาที่มีความโปร่งใสครับ มึงจะมีอาชีพอะไรก็มีใช่เลยผมอยากให้สสในสภาทุกคนต้องมีอาชีพก่อนถ้ามึงไม่มีอาชีพที่ชัดเจนมึงจะเอารายได้มาจากไหนฉะนั้นไอ้กติกาส้นตีนนี้ต้องยกเลิกหยุมหยิมไม่มีประโยชน์ไร้สาระคุณว่าจริงไหมครับวันนี้สสหลายๆคนคนที่ปลอดภัยคือคนที่ไม่มีอาชีพเพราะมึงจะไม่ผิดกฎหมายแต่ถ้ามึงมีอาชีพปุ๊บบังเอิญอาชีพที่มึงทำมันไปขัดกฎของสภามึงอาจจะติดคุกนะบางคนติดคุกก็เงิน 20,000 บาทมีคนนึงครับก็เลยไม่ได้แจ้งในบัญชีทรัพย์สินว่าลืมไปแล้วมีเงินอยู่ติดบัญชีอยู่ 20,000 ติดคุกไปแล้วครับฉะนั้นวันนี้สิ่งสำคัญที่สุดนะคือมึงจะมีอาชีพอะไรก็ได้ระบุไปเลยนะให้มันชัดเจนไปเลยมึงมีหุ้นอะไรก็มีไปเถอะไม่ต้องไปซุกไปเซิร์กมาหรอกมึงอยากมีก็มีไปแต่วันนี้นะสังคมจะตรวจสอบไปเฮ้ยมึงอาชีพนี้แล้วมึงเข้าไปทำตำแหน่งนี้มึงใช้อำนาจเอื้อประโยชน์ธุรกิจตัวเองหรือเปล่าไม่งั้นวันนี้นักการเมืองคุณรู้ไหมนักการเมืองแต่ละคนมันทำมาหาแดกอะไรกันนะทำไมมันรวยกันเหลือเกินนะครับอันนี้ไอ้กฎระเบียบที่มึงร่างกันมาแบบนี้มันเหมือนพยายามจะป้องกันแต่ผมว่ามันยุคสมัยนี้นะมันควรจะต้องเปิดกว้างนะ อย่าไปสร้างกติกาหยุมหยิมหยุมหยิมซึ่งถามเนี่ยมันไม่ได้ประโยชน์มันได้จะได้คนที่กันล่อนที่สุดเข้าไปอยู่ในสภาไอ้คนที่ได้คนที่เฮี้ยที่สุดหลบหลีกเก่งที่สุด หมกเม็ดเก่งที่สุดตอโหลตอแหลเก่งที่สุดเข้าไปอยู่ในสภาส่วนไอ้คนที่แม่งทำธุรกิจธรรมดาเขาไม่มีเวลามานั่งหยุมหยิมเรื่องพวกนี้หรอกหลายคนไม่อยากยุ่งเพราะอะไรเพราะมันวุ่นวายจุกจิกอยากให้พวกเราลองดูเนี่ยวันนี้การเมืองมันควรจะต้องมีการปฏิรูปใหม่ไหมผมว่านักการเมืองเนี่ยมันควรจะติดคุกเพราะมันทุจริตนะมันโกงเงินโอ้โหเป็นพันๆล้านไอ้เหี้ยเงี้ยแม่งเอาแม่งประหารเลยครับแต่บางทีมันติดคุกเพราะไอ้เงินไม่กี่บาทเป็นความเผลอเลอเนี่ยไอ้เหี้ยผมว่าแม่งไม่แฟร์อย่างคุณชูวิทย์เนี่ยนะครับมีคนพูดชื่อมาเนี่ยผมไม่เห็นด้วยที่คุณชูวิทย์จะต้องไปติดคุกเพราะว่าแจ้งบัญชีทรัพย์สินไม่ครบแค่แสนกว่าบาทถ้าเป็นหุ้นในร้านอาหารอะไรเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วที่แกบอกนะว่ามันลืมไปว่ามีหุ้นตรงนี้นะมันเลยไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยครับนะครับคนเราเนี่ยไอ้หลงลืมเนี่ยไม่ได้บางทีคนมันทรัพย์สินมันเยอะอย่างเงี้ยผมบอกเลยว่าบางทีเงินแสนสองแสนที่ผมวางไว้ทั่วเลยผมลืมนะล่าสุดเนี่ยหยิบกระจาดมาเอ้าไอ้เหี้ยใครเอาเงินมาวางไว้นี่แสนนึงครับลืมวางไว้นานนะกระจาดเอกสารนะครับวางเงินไว้ วันนึงก็กระดาษไปปิดทับนึงเมียมาก็กระดาษไปทับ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 เปิดมาเอาเหี้ยเงินแสนนึงส้มหล่นอยู่วันนี้เนี่ยได้ดูเลยเอา อย่าหาว่าโมนะนี่เอกสารนะแต่กระจ้าผมทำดีไม่มีเวลามาเสียบไปก่อนเสียบไปก่อนว่ามันเยอะเดี๋ยวค่อยมาลื้อครับ ผมหันไปปุ๊บนี่บางที เมีย ฝากซื้อของ เหน็บแม็กไว้ด้วยเนี่ยใช่ไหมครับบางทีผมลืมเอ้ยเดี๋ยวฝากนี่จ่ายนี่นะครับลืมปะเหน็บไปนี่ปุ๊บเห็นไหมเดี๋ยวไม่เอาเดี๋ยวกูลืมอีกเดี๋ยวเมียอมอีกนี่เงินนั่นเนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าโม้เนี่ยไหมไม่ได้รวยนะแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราไม่ได้มีเวลาจุกจิกนี่พอออกไปปุ๊บเฮ้ยลืมว่ะเมื่อกี้สั่งอะไรวะสั่งไงซื้อของไงเอาโอเคเราก็ไปซื้อเสร็จปุ๊บ แล้วก็เอามาให้แล้วก็ควักตังค์เองแต่ว่าไอ้นี่อยู่อย่างเงี้ยเพราะงั้นบางครั้งเนี่ยคนบางคนเนี่ยผมบอกเลยว่าบ้านผมเนี่ยครับทีนะตรงเครื่องซักผ้านะครับผมขโมยเงินเมียได้เป็นหมื่นๆนะ เมียลืมปั่นเครื่องซักผ้าเสร็จปุ๊บมันเปียกใช่ไหมมันหลุดออกมาจากกางเกงเขาก็ยังไม่แห้งเขาก็วางไว้ตรงนั้นนะแล้วก็ทำต่อนะ แล้วก็ลืมไว้ตรงนั้นนะผมเข้าไปในห้องผ้านะครับเอาถุงเท้าไปเก็บอ้าวเฮียนี่ก็เสร็จโจรนี่วะคือสำหรับผมบอกเลยว่าบางทีคนที่เขามีเงินเยอะมากๆเนี่ยอย่าไปจับเขาเลยเงินแสนสองแสนมันกระจอกมากเลยนะผมกล้าโม้เลยวันนี้ถ้าผมรื้อบ้านจริงเนี่ยผมจะได้ตังค์เมียผมลืมไว้ทั่วบ้านเลยเพราะฉะนั้นผมออกนอกบ้านนะครับ ไอ้ที่กลมๆตากถุงเท้านะครับเต็มไปด้วยแบงค์เพราะว่าเขาลืมเมียผมก็ต้องใช้เงินสดเยอะในการแต่ละวันเนี่ยต้องจ่ายเงินใช้เงินสดตลอดในการให้ลูกน้องไปซื้อนู่นซื้อนี่ต้องใช้เงินตลอดทั้งวันไปเติมน้ำมันไปอะไรเงี้ย ใช่ไหมครับเอารถไปเติมน้ำมันอะไรก็ต้องให้เงินสดไปเขาก็จะมีเงินแบงค์เยอะมากเลยที่ แล้วเขาก็ชอบลืมนะเวลาซักผ้าแล้วเนี่ยเขาก็เอาไปตากอยู่หลังบ้านโอ้โหไม่เล่นตากเงินอย่างนี้เลยวะแล้ววันนี้ผมบอกอย่างคนชูวิทย์เนี่ยเขามีตังค์เยอะมากแล้วก็มาติดเงินติดเพราะว่าลืมแจ้งนะ ผมเองเนี่ยผมยังกลัวแล้วว่ากูจะติดกูบอกว่าสมัยก่อนผมก็เข้าหุ้นไปเรื่อยครับสมัยก่อนนี่นะเพื่อนนะเฮ้ยมาร์คทำนั่นขอหุ้นหน่อย อ่ะกูให้แสนนึงแล้วก็เอาชื่ออะไรไปใส่อ่ะแสนแสน คือเพื่อนไอ้กูจะทำเนี่ยมึงหุ้นนะอ่ะเอากูแสนวันนี้ผมมีหุ้นอยู่เยอะจนผมจำไม่ได้ว่ากูอยู่มีหุ้นอะไรบ้างเนี่ยวันนึงเนี่ยผมยังกลัวถ้าเกิดกูไปเล่นการเมืองเนี่ยไอ้เหี้ยแล้วแม่งมาตรวจบัญชีกูเนี่ยกูจะโดนคุกเพราะว่ากูไปมีหุ้นแล้วกูแจ้งไม่ครบด้วยวะ เพราะสมัยเราเรียนเราทำงานนะเรามีเพื่อนมันทำไอ้กูจะเปิดร้านโน่นกูจะทำร้านอาหารนี่ ลงขันนะเว้ยลงขันหน่อย ไอ้เหี้ยเราก็ไม่อยากตกขบวนรถไฟแสนหนึ่งแสนหนึ่ง 50,000นี่ผมเลยบอกว่าเนี่ยไอ้เรื่องนี้มันเรื่องจุกจิกยุ้มหยิมนะครับดูทรัพย์สินเขาก่อนครับบางคนเนี่ยผมเห็นมีคนล่าสุดเนี่ยที่ติดคุกไป 20,000 กว่าบาทเพราะว่าลืมสมุดบัญชีเล่มเดียวเนี่ยแล้วต้องเปลี่ยนเรื่องพวกนี้ผมว่ากติกานะครับ เหมือนผมลงเรื่องวันนี้ผมลงเรื่องไอ้ที่ศาลตัดสินนะว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งนะโดนข้อหาขโมยขนมปังหนึ่งก้อน ศาลก็ถามว่าคุณขโมยขนมปังใช่ไหมเขายอมรับเขาขโมยศาลถามว่าทำไมถึงขโมย โอ้เขาไม่ได้ขโมยเพื่อจะไปกินเองหรอกครับแต่เขามีคนอยู่ที่บ้านกำลังหลานหิวโหยอะไรเงี้ยเรื่องอะไรสักอย่างผมก็อ่านจำไม่ได้ครับแล้วก็ถามว่าในเมื่อคุณขโมยเนี่ยโทษคุณคือหนึ่งคุณจะยอมติดคุกหรือจะยอมชดใช้ค่าขนมปังผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าเขา ถ้าเขามีเงินที่จะจ่ายค่าปรับเขาคงไม่ต้อง ไปขโมยขนมปัง ฉะนั้นเขาขอเลือกต้องติดคุกเพราะไม่รู้จะเอาเงินที่ไหน มาจ่ายค่าปรับเพียงแค่10 เหรียญระหว่างติดคุกแค่10 เดือนกับยอมจ่ายค่าปรับ10 เหรียญเนี่ยเขาบอกเขายอมติดคุกศาลนั่นก็เลยบอกเอางี้แล้วกันศาลออกให้แล้วกันค่าปรับ10 เหรียญเพื่อจะให้ผู้หญิงคนนี้ไม่ต้องติดคุก แต่ศาลสั่งลงโทษคนที่อยู่ในห้องศาลทั้งหมดโดยการสั่งปรับคนละ50 สตางค์50 เซนต์ เพราะว่าทำไมปล่อยให้เกิดเหตุการณ์นี้ในสังคมได้ยังไงทำไมคนที่เดือดร้อนถึงขนาดนี้จึงไม่ได้รับการช่วยเหลือ <laughs> เห็นไงเจ็บปวดไหมครับศาลพวกเนี้ย ดังนั้นเราปรับทุกคนในห้องนี้เลยนะครับ ทำไมปล่อยให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในสังคมได้ยังไงทำไมไม่ช่วยเหลือทำไมปล่อยมีคนลำบากขนาดนี้ครับปรับคนละ50แล้วก็ให้คนทุกคนเอามาแล้วก็เอาเงินนี้มอบให้กับ หญิงชราคนนี้ไปเอาท้ายสุดนะครับ ผู้พิพากษาคนนี้ก็คือเป็นชื่อสนามบินลาโกเดียนะครับแห่งเมืองนิวยอร์ก แต่ผมลงบทความนี้ไปไม่มีใครอ่านนะไม่มีใครอ่านนะครับ มีคนอ่าน2 คนนะแต่รูปส้นมือส้นตีนเลยลงนะแม่งคนดูแชร์กันอุตลุดไปหมดเลยแต่เรื่องบทความดีๆที่ผมลงมันยาวนะครับผมสังเกตดูนะครับ บางทีนะผมมีบทความดีๆผมขี้เกียจหารูปประกอบเพราะกูเอารูปประกอบเลยกูโดนลิขสิทธิ์ทุกทีใช่ไหมผมก็เลยลงโดยที่ไม่มีรูปประกอบเพราะผมรู้ว่าการไม่มีรูปประกอบคนจะไม่ค่อยดูถ้าเป็นบทความล้นๆนะไม่ค่อยมีใครดูแต่การที่ผมต้องหารูปประกอบแล้วกูจะโดนลิขสิทธิ์ทุกทีก็เลยตอนนี้แม่งมีบทความดีๆแม่งไม่เอารูปประกอบแล้วเหี้ย พอมีรูปประกอบก็โดนเหมือนกันนะล่าสุดลงบทความเรื่องโยใช่ไหมโยนะยังโอนะก็โดนเรื่องลิขสิทธิ์รูปภาพอีกไอชิบหายขนาดกูใส่เครดิตให้แล้วนะผมโดนบทความนี้เฉยเลยนะว่ารูปภาพเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ไอชิบหายบทความนี้ได้มาจากการอ่านแล้วเราก็ชอบมีการแชร์ในไลน์แล้วก็มีรูปมาเขาเครดิตมาพร้อมนะเป็นรูปของผู้ชายสูงวัยแต่งตัวจิ๊กโก๋นะใช่ไหม แล้วก็พูดถึงว่าเรื่องของ คนที่อายุเลย60ขึ้นไปแล้วยังมีความสดชื่นกระปรี้กระเปร่า ผมโดนเรื่องลิขสิทธิ์นะบทความนี้นะก็เลยบอกว่าโอ้โหเหี้ยแม่งมันโดนตรงรูปครับไม่โดนตรงบทความ เพราะบทความมันก็มีเครดิตให้แล้วแต่ว่ารูปครับมันไม่รู้จะใส่เครดิตยังไงก็บอก ใส่รูปผมใส่เครดิตแล้วยังโดนเลยครับบอกกูละเซ็งเลยแม่งครับนี่เพจผมเนี่ยเป็นเพจที่ให้ความรู้เป็นเพจที่ให้แนวคิดผมเจออะไรดีผมก็จะมาให้สมาชิกได้อ่านนะแต่พอหลังๆแม่งโดนแบบนี้มากๆกูก็ชักเริ่มแหยงแล้วเนี่ยเริ่มปอดแล้ว ล่าสุดผมลงบทความไปนะ 2-3 บทความวันนี้นะเป็นเรื่องราวดีๆนะแต่คนดูน้อยมากเลยผมดูจากสถิติที่คนเข้าไปดูเนี่ยเรื่องนี้นะนั้นวันนี้ผมบอกพวกเราต้องช่วยกันทลายกำแพงการปิดกั้นแล้ว เพราะว่าผมโดนปิดกั้นเพราะความปรารถนาดีจะ นำบทความดีๆพวกเราอ่านไปมาผมโดนเรื่องลิขสิทธิ์อันนี้ผมก็เลยไม่ลงพอไม่ลงพวกคนก็ไม่ดูก็เลยเสียดายบทความดีๆนะ เนี่ยเรื่องราวของหญิงคนชราที่ถูกศาลตัดสิน เรื่องขนมปังเนี่ยแต่บ้านเรานะครับเราจะเจอการตัดสินแบบ ไปตามตัวอักษร มากกว่าจะพดุงความยุติธรรมวันนี้เราสนใจวิธีการมากกว่าข้อเท็จจริง วันนี้ในหลายๆคดีที่ผมไปสู้คดีมาเนี่ย ผมไม่ได้สู้กับความจริงนะ แต่ผมกำลังสู้กับเทคนิคทางกฎหมายนะ คู่ต่อสู้ผมพยายามใช้เทคนิคทางกฎหมายนะได้เงื่อนไข ข้อได้เปรียบต่างๆในเรื่องของเป็นเทคนิคทางศาลกระบวนการทางศาลกระบวนการทางเจ้าหน้าที่ กระบวนการทางอัยการครับผมไม่ได้รับความเป็นธรรมครับความยุติธรรมต้องเกิดจากข้อเท็จจริงครับไม่ใช่เกิดจากกระบวนการ แล้วอย่างนี้มันจะมีประโยชน์อะไรครับถ้ากระบวนการยุติธรรมไม่สามารถให้ความยุติธรรมกับประชาชน กระบวนการยุติธรรมมันสนใจแต่กระบวนการครับแต่มันไม่สนใจในข้อเท็จจริงครับนะเป็นเรื่องที่น่าเศร้าเดี๋ยวผมอยากให้คุณอ่านดูนะผมอ่านแล้วคุณจะได้แง่คิดว่าประเทศเราเนี่ยมันต้องมีเวลาที่คนที่จะต้องกล้าท้ายสุดนะการบริหารประเทศนี้ครับ เราต้องการคืออะไรครับต้องการความสุข ของประชาชนใช่ไหมครับ เราต้องการเจริญของบ้านเมืองใช่ไหมครับมันมีแค่นี้เองในการบริหารประเทศ นะวันนี้นะผมทำเพจนี้นะผมต้องการสร้าง นักสู้ทางความคิดนะผมต้องการเผยแพร่ความรู้แนวคิดต่างๆนานานะครับ ให้ไปสู่ประชาชนให้มากที่สุดเพราะว่าระบบการศึกษาบ้านเราไม่สอนให้คนคิดนะผมก็เลยทำเพจนี้ขึ้นมา แล้วก็พยายามเจออะไรที่มันเป็นประโยชน์ก็เอามาลงให้แล้วก็ย้ำเสมอว่า ไม่ต้องเชื่อผมผมต้องการให้คุณ อ่านแล้วคิดสิ่งนี้สังคมไทยไม่เคยฝึกวันนี้คุณสังเกตดูเวลาผมเนี่ยจะมองอะไรผมจะมองแล้วเห็นได้ในหลายมิติไม่ต้องการประชุมสภาครับผมมองว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียเวลาครับทำไมผมจะไปนั่งดูปาหี่เพื่ออะไรครับบางคนสนใจพี่มาร์ค ผมดูแล้วผมรู้สึกว่ามึงกำลังต้มกูพวกนี้นะครับที่ออกลีลาท่าทางกันเต็มแม็กซ์นะครับเพราะอะไรเพราะได้ออกทีวีอะไรเพื่อจะหาเสียงครับกูอยากได้คนทำงานจริงๆว่ะสิ่งน้ำลายกูไม่เอาแต่วันนี้ครับจริตของสังคมไทยนะดูแล้วก็เชื่อนะดูแล้วก็เชื่อคุณนิรันดร์ยังเชื่อเลยใช่ไหมว่าคนนั้นเข้าท่าคนนี้เข้าท่านะแต่ผมดูมันไม่เข้าท่ามาต้องนานแล้วนะ <laughs> เพราะเราดูคนต้องดูจากการกระทำครับอย่าดูจากคำพูดนะคำพูดเนี่ยมันบอกแล้วเป็นเรื่องที่ง่ายที่สุดในการพูดนะผมบอกแล้วไงวันนี้ใครหลอกผมจะหลอกได้แค่ครั้งเดียวนะจะหลอกผมหลายครั้งไม่ได้แต่คุณนิรันดร์ยังยอมให้คนหลอกได้2 ครั้งเลยเหรอครับ3 ครั้งเลยครับ4 ครั้ง5 ครั้ง6 ครั้ง7 ครั้งคุณยังไม่จำอีกเหรอครับสำหรับผมนักการเมืองจะหลอกผมได้แค่ครั้งเดียวนะครับความเป็นนักการเมืองจำไว้นะครับมึงจะผิดคำพูดไม่ได้โดยเฉพาะ เรื่องที่โอ้สวัสดีพี่อัครวิทย์แหมวันนี้นะครับมาถึงก็มาแซวเลยนะ นักการเมืองนะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือสัจจะคุณจะผิดคำพูดไม่ได้โดยเฉพาะสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชนนะงั้นคุณอย่าไปเชื่อไอ้พวกนี้มันตอแหลสิ่งที่ง่ายที่สุดนะครับก็คือการพูดแล้วนักการเมืองหลายคนพูดไม่ได้มึงพูดไม่ได้มึงจะทำงานเป็นได้ไงไอ้คนพูดเป็นก็อย่าคิดว่ามันจะทำได้ก็ต้องไปเช็คอีกว่าเฮ้ยในชีวิตจริงมึงมีอะไรมั่งที่เป็นชิ้นเป็นอันมั่งเลิกฟังคำพูดหรือการหาเสียงไอ้พวกนักการเมืองพวกนี้ได้แล้วมันน้ำเน่านะ นั้นอย่าไปชมครับอย่าไปชมครับอย่าไปชม เห็นแล้วก็ต้องเฉยครับต้องเฉยครับอย่าไปชมเราจะชมต่อเมื่อได้เห็นการปฏิบัติจริงแค่คำพูดพูดดีเนี่ย ใครก็พูดได้หลายเรื่องที่เขาเคยพูดไปเขาเคยทำหรือเปล่าฉะนั้นไม่มีประโยชน์นะครับอย่าไปเชื่อที่ดูผมดูนะได้นะแกดูสสในสภาเนี่ยแค่พูดมึงก็ต้องลอกข้อสอบยังต้องยืนอ่านโพยเขาถามเรื่องนึงอาจจะข้อมูลไม่มีนะถ้าผมนะมีคนส่งมาก็ดูอ๋อเขาถามข้อมูลเรื่องน้ำมัน ทำไมการลงทุนทำไมต้องไปจ้างการผลิตไฟฟ้าโดยเอกชนผมก็เอาข้อมูลมาตอนนี้โรงไฟฟ้าเอกชนมีกี่โรงรัฐผลิตได้กี่โรงต้นทุนแต่ละอย่างได้ไงต้นทุนหลักๆของมันดูปุ๊บเอาตัวเลขมาโอเคสิ่งที่ผมจะต้องจำคือครับตัวเลขครับที่จะต้องอาจจะต้องดูโพยเพราะว่า ตัวเลขจำไม่ได้แต่ว่าโดยหลักการเนี่ยไม่ใช่ยืนอ่านและการสร้างโรงไฟฟ้าของเราเมื่อปีนั้นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้พ่อแม่งตายชิบหายแสดงมึงไม่เคยทำงานเลยครับคนทำงานนะ เขาจะรู้โดยสโคปมันแต่ว่าไอ้เรื่องที่มันเป็นรายละเอียดเล็กๆบางครั้งเนี่ยมันอาจจะผิดต้องพึ่ง ดังนั้นการที่เจ้าหน้าที่วอลลุ่มส่งข้อมูลให้มาไม่ใช่มึงมายืนอ่านเย็ดแม่ไม่มีฟอร์มเลยกระจอกมากนะมันกระจอกมาก นักการเมืองที่แม่งขึ้นมายืนนะอ่านโพยในนั้นแหละคือมึงไม่ได้ทำงาน คนทำงานพูดได้ทันทีครับ อยากจะหยิบข้อมูลมาอ่านได้ไม่ได้ห้ามครับแต่ถ้ามึงต้องพูดในเรื่องที่มัน เฮียมันยากที่จะจำว่ะ แต่ถ้ามึงเล่นยืนอ่านตามที่เขาพิมพ์มาให้เลยนะไอ้เฮียกระจอก นักการเมืองส้นตีนแบบนี้บริหารประเทศไม่ได้หรอกครับ มึงไม่เคยทำงานเลยไงวันวันมึงก็ไปเย็นจะตัดป้าย เปิดป้ายกระจอกมากผมบอกวันนี้นะ เหมือนกันวันนี้อย่าฟังแต่ผมอย่างเดียวนะ เพราะว่า ผมอาจจะพูดเก่งอย่างเดียวก็ได้ครับ ฉะนั้นในเมื่อผมพูดเก่ง คุณฟังแล้วเอาไปคิดจริงหรือเท็จ อย่าเชื่อ เพราะผมอาจจะโม้ก็ได้ไงครับผมถึงอยากให้คุณฟังแล้วไปคิด พอคิดเสร็จแล้วคุณจะทำเรื่องคุณแล้วมันหมดหน้าที่ผมแล้วเพราะว่าที่นี่ ผมทำได้อย่างเดียวคือการให้ความคิดผมไม่สามารถบังคับประเทศเราระบบการเรียนการสอนมันไม่ได้สอนแบบนี้ครับ ผมประสบการณ์ในชีวิตทุกวันนี้เพราะผมไปเรียนที่ต่างประเทศ แล้วผมก็ไม่ได้ไปเพื่อเรียนสายเรียนเก่งด้วยนะ ผมเรียนแค่เอาตัวรอดเรียนให้จบเพราะผมต้องทำงานด้วยผมต้องหาเงินส่งตัวเองเรียนด้วยผมไม่มีเวลามานั่งท่องตำรามาฉะนั้นผมเรียนยังไงก็ได้เอาให้กูจบอาจารย์เต้เริ่มได้ใจประชาชนนะนั่นก็คือคำพูดไงครับ ก็คือการอภิปรายในสภาใช่ไหมมันจะมีประโยชน์อะไรครับผมอยากเห็นของจริงไงคุณอย่าเพิ่งไปหลงคารมเนี่ยครับผมไม่ได้อิจฉาอะไรอาจารย์เต้นะ แต่อยากจะให้สอนน้องว่าเฮ้ยวันนี้นะ ประชาชนฟังมาเยอะแล้วประชาชนอยากเห็นคุณอย่าเพิ่งไปหลงคารมนักการเมืองการล่อนมันเยอะไงประเทศนี้มันพูดได้มันทำไม่ได้คุณไม่เห็นเหรอครับวันนี้มีวาทกรรมส้นตีนส้นตีนเกิดขึ้นในวงการนี้เยอะมากเลย ตั้งแต่มติพรรค มารยาททางการเมืองเห็นไหมครับมติพรรคมารยาททางการเมืองความเป็นเอกภาพ สิ่งเหล่านี้คือส้นตีนครับสำหรับผมมารยาททางการเมืองคืออะไรคือการ รวมหัวกันหัวใช่ไหมครับปฏิพักษ์คืออะไรคือการแหกคำสัญญาประชาชนไงครับดังนั้นพวกเรานะวันนี้ต้องมีความคิดเป็นของตัวเองอย่าฟังผมแล้วเชื่อต้องฟังแล้วคิดวันไหนถ้าคุณฟังแล้วคุณเก็บทุกอย่างที่ผมพูดเอาไปคิดนะ มันจะเป็นประโยชน์มากกว่าที่จะฟังแล้วเชื่อนะตอนนี้หลายคนฟังนะการเมืองในสภาฟังแล้วก็เชื่อแต่ไม่คิดบางครั้งข้อมูลบางข้อมูลเนี่ยเป็นข้อมูลที่แม่งตัดแปะแล้วก็ทำลายกันเฉยๆและบางข้อมูลเนี่ยมันก็อยู่คนละยุคคนละสมัยมันไม่สามารถเอามาอภิปรายไม่ได้นะมันไม่มีประโยชน์อะไรกับประชาชนแล้วมันก็แก้ปัญหาอะไรไม่ได้ เรื่องมันเป็นเรื่องที่ผ่านมานานนานนานนมแล้วถ้าจะพูดประเด็นนั้นต้องพูดว่าเนี่ยมันมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นมาแต่หลังจากที่คุณบริหารงานประเทศมาจนถึงขนาดนี้คุณไม่ได้มีการแก้ไขปัญหานี้เลยทั้งที่มันเป็นอยู่ภายใต้กระทรวงคุณแต่คุณไปลื้อพูดอะไรมาบทอะไรมีประโยชน์อะไรมันไม่มีประโยชน์นะครับ ฉะนั้นผมบอกสภาเนี่ยนะครับนะมันควรจะเป็นพื้นที่ในการแก้ปัญหาไม่ใช่ในพื้นที่ในการทำลายกันหรือเอาชนะกันแต่เป็นพื้นที่ที่สมาชิกตัวแทนประชาชนต้องมาสุมหัวกันแก้ปัญหาประเทศชาติและประชาชน